ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาตามสัญญา มาตามเสียง ที่แบบว่าก้องกังวาน นุ่มละมุน สุดเซ็กซี่ เหมือนระฆังที่ร้องง่างง่างร้องเหงาเหงาอยู่ในห้วงลึกของจิตวิญญาณคุณผู้ฟัง อ๋อยบ่ต้องอารัมภบทเยอะดอกคุณผู้ฟังรีบๆเข้าเหอะ ตอนนี้กำลังแบบว่าขุดโพรงรอฟัง topic จอดำของนางฟ้าแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ พิเศษนิดนึงนะคะ หากแม้นว่าใครที่อายุต่ำกว่า 18 บวกก็ไปฟังช่องอื่นนะลูกไปดูการ์ตูนอะไรกันก่อนอะไรเงี้ย ชินจังโดเรมอน อันนี้สำหรับ FC สายหื่น <laughs> FC สายหื่นทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะคะ คืนนี้เป็น topic น่ารักน่ารักละมุนต่อใจ ไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ 3 ใบนะคะ มี Ten of Swords 10 ดาบ เฮ้ย มันจะบอกว่าหื่นได้ยังไง มันจะ 18 บวกได้ยังไงล่ะเธอได้สิ Ten of Swords The Magician แล้วก็ The High Priestess ไพ่การตื่นรู้ ไพ่ Six Sense ไพ่เซนส์และจิตสัมผัสเลยอะ ไพ่ร่ายมนต์สะกดมนต์ มีราศีตุลเลข 10 ราศีกุมเลข 2 ราศีมีนเลข 3 ราชินีพระจันทร์ มีคนคนหนึ่งนะคะกำลังฝังลึกทางจิตวิญญาณถึงคุณขั้นสุดขั้นดีฟ เขาจินตนาการ imagine ถึงคุณระดับที่แบบว่าเขาสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขเพียงแค่คิดถึงคุณ คุณผู้ฟังเริ่มแล้วนะ เอาแล้วนะ มีคนคนหนึ่งเกิดราศีกุม เกิดราศีตุล ธาตุลมนะคะ ลมมาเต็มเลย แล้วก็ตัวคุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำ ราศีมีนได้ หรือเป็นน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ ตอนนี้พลังงานของคนบางใคร ใครบางคนส่งถึงคุณโดยที่ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณเลย ใช้เพียงแค่ความรู้สึก ความรู้สึกที่มันขั้นดีฟ ความรู้สึกที่คิดถึงคะนึงหาอยากได้ต้องการ อยากได้เหลือเกิน ความรักครั้งนี้ต่อให้คุณปฏิเสธ ต่อให้คุณตัดขาด ต่อให้คุณมีใคร ไม่สนครับ ตอนนี้พี่รู้แต่ว่าพี่ขอส่งพลังงาน ใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณผู้ฟัง เขาส่งพลังงาน ผ่านความคิดถึง ผ่านความเสน่หา ผ่านความพิศวาส โดยใช้กฎแรงดึงดูดหาคุณขั้นสุด นางฟ้ามองว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญแบบธรรมะธรรมโมยึดมั่นถือมั่นแบบ ภายนอกเนี่ยดูแบบว่าธรรมะธรรมโมนะ ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ไม่ยุ่งกับใคร ไม่พูด ไม่คุย ไม่นินทา ไม่สุงสิงกับใคร แต่ด้านความรักเนี่ยพ่ายแพ้ค่ะ ประมาณว่าให้แข่งกับอะไรก็แข่งได้ แต่ให้แข่งกับหน้าคุณ ความรู้สึก ความรัก ความเสน่หาที่มีต่อคุณเนี่ย ชื่อคุณ เสียงคุณใดๆเนี่ย แค่ได้ยินชื่อคุณเนี่ย ภาพมาแล้ว ภาพลอยมาแล้ว โอ้โห ความน่ารักเซ็กซี่แม่เนื้อนวลแบบคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ลึกลับเข้าถึงยาก ความลึกลับเข้าถึงยากของคุณเนี่ยทำให้คนเหล่านี้นะคะราศีตุลราศีกุมพยายามที่จะหักห้ามใจตัดใจที่จะไม่ไปเจอไม่ไป take action หาคุณแต่ภายใต้ความพยายามจิตวิญญาณขั้นสุดของเขาจิตวิญญาณอีกซีกหนึ่งที่เป็นซาตานของเขาเนี่ยอยากจะเข้าใกล้คุณเหลือเกินอยากจะไปแบบใกล้ๆอยากเจอคุณอยากให้รู้ว่าแบบเขาเนี่ยนะตามเป็น FC ตัวยงตามส่องตามซอมเบิงคืนไหนไม่ได้ยินเสียงคุณคืนไหนไม่ได้ส่องคุณในโซเชียลเนี่ยนอนไม่หลับเหมือนของขาดขาดอะไรไปสักอย่างนึงแบบนะมโนเพ้อพกแบบจินตนาการขั้นสุดถ้าวันหนึ่งได้อยู่ใกล้ๆคุณทั้งวันทั้งคืนได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ24ชั่วโมงเขาคงจะนอนตายตาหลับสักครั้งหนึ่งได้แบบว่าจิ้นกับคุณได้แซ่บกับคุณได้กินซอยจุ <laughs> ได้แบบว่า จัดขนมจีบซาลาเปากับคุณเนี่ยเขาคงมีความสุขเขามองคุณแบบน่ารักนุ่มนิ่มยั่วยวนแล้วก็ดุดันเกรี้ยวกราดคุณช่างเป็นสเปคเขาเหลือเกินเขาได้แต่พินิจพิเคราะห์แล้วก็บอกว่าส่งพลังงานใช้กฎแรงดึงดูดถึงคุณแบบความคิดถึงที่เขามีต่อคุณเขานั่งเฉยๆปิดไฟนั่งเฉยๆนั่งแล้วก็เอามือจับที่หน้าอกแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะเธอรู้ไหมเราคิดถึงเธอมากเลยอะความคิดถึงเนี้ยเขาเพียงแค่เอามือจับที่หน้าอก ส่งกฎแรงดึงดูดหาคุณความรู้สึกขนลุกแปลกๆความรู้สึกแบบว้าหวิวในหัวใจเขาอะมันส่งไปให้คุณแล้วคุณรับรู้บ้างหรือเปล่านี่คือราศีกุมราศีตุลราศีมีนนะคะกำลังคลั่งรักคลั่งไคล้และใช้กฎแรงดึงดูดขั้นสุดขั้นดีฟถึงคุณหนักมากคำว่ากฎแรงดึงดูดถ้าหากว่าคุณผู้ฟังศึกษาจริงๆลองไป search ดูใน Google นะคะมันมีอยู่จริงนะคะสมมุติว่าเรานั่งคิดถึงใครมากๆเราเพียงแต่อธิษฐานทำสมาธิแล้วบอกว่าโทรกลับมาหน่อยติดต่อมาหน่อย take action มาหน่อยไม่นานนะคะบางคนภายใน3ชั่วโมงภายใน3วันนี่คือติดต่อกลับมาเลยนะแต่มันจะมีวิธีลองไปศึกษาดูนะคะ ตอนนี้มีคนกำลังใช้กฎแรงดึงดูดใช้จิตวิญญาณขั้นสุดใช้ Manifest แล้วก็ใช้ Wisdom สื่อสารผ่านคุณให้คุณรู้ว่าเขาอยากใกล้ชิดอยากเสน่หาต้องการคนคนนี้มีความต้องการคุณขั้นสุดแต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนไม่สามารถที่จะบอกให้ใครรู้ได้ว่าชอบคุณเหลือเกินหากแม้นว่าคุณมีใครมีคนของใจนะคะคนคนนี้ที่แอบชอบแอบรักคุณหรือหากแม้นว่าเขาโสดไม่สนิทมีคน ของใจอยู่เขาแอบชอบแอบคลั่งไคล้คุณเนี่ยเขาอยากบอกว่า ต่อให้ข้างๆเขาอยู่กับใครข้างๆเขานอนอยู่กับใครแต่ใจเขาความรู้สึกขั้นดีฟของเขาจิตวิญญาณขั้นลึกของเขาเนี่ยส่งถึงคุณเนี่ยคิดถึงคุณเขาอาจจะชอบรูปร่างหน้าตาภายนอกคุณ มากๆแบบ คุณอาจจะเป็นสเปคของเขาที่แบบเจอน้องนางเมื่อยามขวานบิน คือแบบว่ามันสายไปแล้วอะทำยังไงได้ แต่ก็เลิกรักไม่ได้ เลิกปลื้มไม่ได้ เลิกคลั่งไคล้ไม่ได้ แบบคิดในใจนะ ถ้าหากว่าคนข้างๆไม่ใช่คนนี้ แต่เป็นคุณเนี่ย คงจะแบบว่าจัดทั้งวันจัดทั้งคืน <laughs> อันนี้คือพลังงานตามไพ่นะคะ ไม่อินไม่นอย ไม่แบบว่าซีเรียสนะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังก็จะแบบนางฟ้า ไม่โอเคนะแบบเนี้ย ไม่นี่คือพลังงานตามไพ่มีคนคนหนึ่งที่แบบว่าก็เขานั่งอยู่บนที่นอนแล้วเขาเอามือปิดตาตามไพ่ในรูปนะคะ แล้วก็มีดาบทิ่มๆเข้ามา เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าต้องปิดตา เพราะเขาคิดถึงคุณเนี่ย ภาพคุณหน้าคุณเขาเอาออกจากหัว ออกจากหัวใจ ออกจากความทรงจำไม่ได้ ทำไมมันถึงได้ลอยมาแบบปึ้งปึ้งปึ้งใส่หัวใจเขาขนาดนี้ ลืมตา ในแสงที่มืดมิด แต่ความสว่างวาบ ความขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ความออร่า เขาได้แต่ imagine จินตนาการว่า ถ้าหากว่าวันหนึ่งได้ไปอยู่ในตรงนั้นน่ะ ได้นั่งข้างๆคุณบนเตียง หรือได้กอดคุณสักคืนเนี่ย เขาจะไม่ยอมปล่อย จะไม่ยอมลุกไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำใดๆเลย จะกอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณอยู่แบบนั้นล่ะค่ะ ที่นางฟ้าอ่านพลังงานได้แบบเนี้ย เพราะว่าบอกก่อนนะว่า เพราะว่านางฟ้าโสดนะเว้ย นางฟ้าก็เลยแบบใส่พลังงานจัดเต็ม อย่าคิดเยอะ อย่าแบบงงว่าแบบเธอมีแฟนหรอ ทำไมเธอถึงแบบว่า ดีฟขนาดนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอโสดนะ ไออยู่คนเดียวเด้อที่คอนโดอ่ะ ไม่มีใคร เพราะฉะนั้นไอก็เลยใส่พลังงานให้พวกอยู่เคลิ้มไง โอเค มาไปต่อ ความสิบดาบอะ ความสิบดาบมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดทุกข์ใจ เอาออกจากหัวใจไม่ได้ โอ๊ย ต้องการ ความต้องการที่เขามีต่อคุณถึงขั้นที่แบบว่า10ดาบ แล้วก็ส่งพลังงานใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณเนี่ย เขานะคะ เพียงแค่เอามือของตัวเองเนี่ย ลูบไล้ไปตามร่างกายเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมมันถึงมีความสุขแบบนี้วะ แบบคิดถึงคุณ ทำไมมันถึงได้แบบว่า โอ๊ย ลื่น ชื่นมื่นหัวใจอะไรขนาดนี้ คนคนนี้นะคะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีตุล เลข10 เลข2 เลข3 2 3 3 2 12 13 เนี่ย เวลาคิดถึงคุณเนี่ย เขาจะมีความสุขมากๆเลย ไม่ว่าตื่นมาตื่นจากฝันจะเป็นเช่นไร แต่ภายใต้ความฝันแล้วก็ความคิดเนี่ย สุขจังเลยอะ ใช้หมอนข้างเป็นตัวแทนคุณ อาจจะมีหมอนข้าง1ใบ หมอนก่าย หมอนกอดเต็มไปหมดเลย อาจจะมีหมอนเยอะแยะเต็มไปหมด มีความสุขจังเลย <laughs> ประมาณนั้นน่ะ พูดต่อแล้วมันฮาว่ะ เขามีความสุขกับการได้จินตนาการว่าหมอนข้างเป็นคุณถ้าสมมติว่าเขายังโสดหรือว่ายังไม่มีใครนะคะ นางฟ้ามองว่าคุณกับเขาอาจจะเกิดวันจันทร์วันศุกร์วันอังคารวันอาทิตย์ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบว่ารู้จักกันมาเนิ่นนานตั้งแต่1ปีไปจนถึง13ปีแล้ว เพราะมันมีเลข1เลข3เลข10นะคะ เขาอยากบอกว่า ความรักความเสน่หาความตาตึงรักแต่ครอบครองไม่ได้เนี่ยโคตรเจ็บเลย โคตรเซ็งเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะฉุดคุณขึ้นหลังควาย ฉุดคุณขึ้นมาแล้วพาไปจัดที่กระท่อมแล้ว แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง สมัยนี้มันเป็นไปบ่ได้เด้อ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เขาคิดไปว่าแบบ โอ๊ย เกิดมาผิดที่ผิดทางอะ ลุงนี้น่าจะเกิดในสมัยแบบว่าอยุธยาอะไรเงี้ย คือประมาณว่าแบบคงจะฟินน่าดูเลย มีกองฟงกองฟาง เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เลย ฉุดนี่โดนจับแน่นอน คนคนนี้นะคะ คิดสละตะ คิดเยอะมากๆเลย คิดว่าได้เป็นแฟนคุณสักวันหนึ่งเนี่ย คงจะมีความสุขที่สุดเลย สุขจนอิ่มล้น โอ๊ย จนไม่อยากจะแบบว่า พลัดพรากจากคุณ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณตอนนี้นะคะ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือฝันค่ะ <laughs> ฝันมโนว่าได้เป็นแฟนคุณ แล้วก็แบบว่าฝัน ฝันกลางวัน ฝันถึงดอกไม้หอม แน่นอน นอนไม่อยากจะตื่น เขาไม่อยากตื่นเลย ไม่อยากตื่นจากฝัน ในฝันเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้ ทำได้ทุกสิ่งอย่าง เท่าที่คนคนหนึ่งจะจัดเต็มจัดทุกท่า เท่าที่เขาจะ create ได้ แต่ในชีวิตจริงอะ โอ้โห คุณอะเกินเอื้อมเลย คุณอยู่โคตรไกลเลย ความเป็น The High Priestess ของคุณน่ะ พร้อมสวบ พร้อมหยุมหัว แค่ใช้สายตาพิฆาตเขาก็ยอมแล้วอะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีบุคลิกที่มันมีสไตล์ที่แบบดึงดูดมากๆ ดึงดูดแบบประมาณว่าต่อให้คุณแต่งตัวเรียบร้อย คุณก็ดูเซ็กซี่ทะลุเสื้อผ้า ความน่ารัก ความเย้ายวน ความแบบว่า ยิ้มนิดปากนิดจมูกหน่อย ความตาหวาน ความเสียงเพราะของคุณน่ะ มันทำให้เขาแบบว่าเคลิ้มเพ้อเก็บเอาไปฝัน บางคนนะคะ หากแม้ว่าคนคนนี้เขาส่องคุณแค่โซเชียลนะ เขาจะเซฟรูปคุณแบบทั้งอัลบั้มเลยอะ มือถือเขานี่ถ้าหายไปหลุดไปเนี่ยก็คือมีแต่รูปคุณ คุณอาจจะแบบว่าตกใจ อุ๊ย ไอ้โรคจิตที่ไหนมีแต่รูปฉันเต็มไปหมดอะไรประมาณนั้นน่ะ หรือหากแม้ว่าคุณเนี่ยเคยดีลความสัมพันธ์กับเขานะ เขาอยากบอกว่าวันนั้นที่ได้จับมือเธอ ที่ได้หอมแก้มเธอ ได้แนบชิดสนิทเนื้อเธอเนี่ย วันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เราก็ยังคงใช้กฎแรงดึงดูดถึงเธอทุกวันทุกคืนนะคะ นี่คือพลังงานไพ่3ใบราศีตุลราศีกุมราศีมีนนะคะ ส่งพลังงานใช้กฎแรงดึงดูดใช้ Manifest ทางจิตวิญญาณขั้นสุดขั้นดีฟ คุณอาจจะทำให้เขาแบบว่าบรรลุถึงสวรรค์หลายครั้งต่อหลายครั้งในแต่ละวัน เขาก็อย่างที่บอกอ่ะ เขา สามารถที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขได้เพียงแค่นึกถึงคุณ เพียงแค่อยู่กับหมอนข้าง เพียงแค่ Imagine จินตนาการว่าได้อยู่กับคุณทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เขาจะมีความสุขแค่ไหนนะคะ เบาๆกรุบกริบนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ต่อให้เขาไม่ได้เจอคุณเลยทั้งชีวิตอะ แค่คิดถึงคุณ นึกถึงหน้าคุณ คิดถึงเสียงคุณ คิดถึงแววตา สรีระทรวดทรงองค์เอวอันเย้ายวนยั่วยวนของคุณเนี่ย คุณก็คือความสุขในแต่ละวันแต่ละคืนของเขาก่อนหลับแล้วก็ตื่นมาอยากส่องอยากซำเบิ่งคุณทุกวันนะคะ นางฟ้าไม่รู้ว่าจะตรงกับใครหรือเปล่า แต่อยากบอกให้คุณรู้ว่า มีคนกำลังคลั่งรักคลั่งไคล้เคลิบเคลิ้ม save รูปคุณไป Imagine จินตนาการ แล้วก็อยากให้เขาได้อยู่ในชีวิตคุณสักวันหนึ่ง สักคืนหนึ่ง เขาจะตายตาหลับไปแบบว่ามีความสุข ฮ่า โล่งแล้วได้ปลดปล่อย คุณอาจจะแบบว่า มองว่าแบบมันมีเหรอนางฟ้าคนที่แอบชอบเราทั้งๆที่ไม่รู้จักเรา แค่แบบ save รูปเราก็แบบว่า ขึ้นสวรรค์ได้มีจริงๆค่ะ เป็นแบบว่าพวก FC ของคุณน่ะ คุณอาจจะมี FC เยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่เด่นดังในโซเชียล คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ เป็นยูทูบเบอร์ใดๆก็แล้วแต่ และบุคคลเหล่านี้ที่ชอบคุณเนี่ยก็ชอบจริงๆ ชอบจริงจัง หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องสมัยเรียนมหาลัยมาเจอคุณใหม่แล้วเขาก็แบบอุ๊ย ตอนนั้นไม่ได้บอกรักคุณน่ะ ชอบคุณน่ะ ตอนนี้มาเจอคุณแล้วก็แบบว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ save เลยโพสต์มาเยอะๆเลยหนู เดี๋ยวป๋าจะ save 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 <laughs> พลังงานแบบว่าเมื่อก่อนมันไม่มีกล้องไง เมื่อก่อนไม่มีมือถือไง ตอนนี้มีทุกสิ่งอย่างแล้วทั้ง save ทั้งซูม ทั้งฟัง คุณอาจจะโพสต์คลิปแล้วก็พูดเหมือนนางฟ้าใดๆเขาก็แบบว่าเข้าไปฟังเสียงคุณทุกวันทุกวี่จนมันเข้าไปฝังใน cerebrum ของเขา นี่คือพลังงาน topic 18 บวกเบาๆที่มีคนคนหนึ่งสามารถบรรลุถึงสวรรค์โดยที่จินตนาการ Imagine เพียงแค่นึกถึงหน้าคุณเสียงคุณสรีระท่าทางทรวดทรงองค์เอวใดๆของคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าฮ่าฝันดีทุกคืนเลย แค่คิดถึงชื่อน้องหน้าน้องเสียงน้องประมาณนั้นนะคะ เบาๆนะคะ ฝันดี Good Night Kiss นะคะ รัก FC ทุกคนนะคะ